โครงการซุปเปอร์เมดการบริการมุ่งสู่ความเป็นเลิศโดยบริษัท EPS
โลตัสสาขาอุบลราชธานีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ด้วยเทคนิคง่ายๆที่หัวหน้าจะนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จ การร่วมใจครั้งนี้จะไม่สูญเปล่า เรามีเงินรางวัลให้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ เพียงแค่พวกเราได้รับคะแนนประเมิน เค พี ไอ Customer Viewpoint ไม่ต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม เดือนต่อเนื่อง เพียงแค่นี้เราก็เป็นผู้พิชิตเงินรางวัลแล้วค่ะ ด้วยเทคนิคง่ายๆ ดังต่อไปนี้พวกพี่ๆก็ทำได้ค่ะ ด้วยนโยบายและพันธกิจ พนักงานต้องเข้าใจนโยบาย เป้าหมายของบริษัท ที่ให้พันธะว่า บริการด้วยใจ รวดเร็ว ประทับใจ ผู้ใช้บริการค่ะ ความพร้อมของเครื่องจักรและอุปกรณ์ เราต้องตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ น้ำยา เครื่องจักร ให้มีเพียงพอ และให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ พนักงานต้องมีความรู้ ความสามารถ ความเข้าใจในงานที่ทำ รวมถึงการใช้น้ำยา เครื่องจักร อุปกรณ์ พนักงานทุกคนต้องทราบวิธีการใช้ ต้องได้รับการฝึกอบรมมาอย่างต่อเนื่อง สำรวจเครื่องแต่งกายและบุคลิกภาพ ให้มีความพร้อม เสื้อผ้าการแต่งกายสะอาด ผมเรียบร้อย แต่งหน้าทาปากตามความเหมาะสม สวมบัตรพนักงานและบัตรเซฟตี้ สวมชุดอุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคล ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีหัวใจให้บริการ ให้บริการด้วยความยิ้มแย้ม มีความกระตือรือร้น เพิ่มเสน่ห์ด้วยการกล่าวทักทาย โลตัส สวัสดีค่ะ โลตัส สวัสดีครับ กล่าวขอโทษ เมื่อต้องขออภัย หรือเมื่อต้องรบกวน เช่น ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ขออนุญาตเก็บจานนะคะ ขอโทษนะครับคุณลูกค้า ขออนุญาตเก็บจานนะครับ
โอเค ออน เดี๋ยววันนี้นะ เรามาฝึกพูดกันใหม่เวลาเราเจอลูกค้านะครับ เริ่มด้วยจากการทักทายลูกค้านะครับ โลตัสสวัสดีครับ
โลตัสสวัสดีครับ
อืม คุณลูกค้ามีอะไรช่วยไหมครับ
คุณลูกค้ามีอะไรช่วยไหมครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
อืม ไหนลองพูดสิ
โลตาสวัสดีครับ คุณลูกค้ามีอะไรผมช่วยไหมครับผม ขอบคุณครับ
โอเค เยี่ยม
รู้จักหน้าที่ หัวหน้างานและพนักงานจะต้องอยู่ในจุดบริการตามเวลาและในพื้นที่ที่ตัวเองดูแลรับผิดชอบอยู่ตลอดเวลา ในช่วงเวลาเร่งด่วนหรือ peak time พนักงานควรอยู่ในพื้นที่ตลอด และต้องทำงานด้วยความกระตือรือร้น รวดเร็ว พร้อมเสมอที่จะให้บริการกับลูกค้า
ที่นี่มีนิทรรศการถาวรนะครับที่จะแสดงการแก้ปัญหา
สำรวจและตรวจสอบพื้นที่ หัวหน้าต้องตรวจสอบและมั่นใจว่าพื้นที่ให้บริการมีความพร้อม เช่น ห้องน้ำ พื้นที่ขาย ฟู้ดคอร์ท บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ หัวหน้างานต้องจัดพนักงานลงจุดบริการให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถและงานที่รับผิดชอบ ประชุมสร้างความพร้อม หัวหน้าต้องจัดประชุมแถวทุกรอบการทำงาน เพื่อย้ำให้พนักงานทุกคนให้บริการสูงกว่าที่ลูกค้าคาดหวังไว้ การจัดตารางงาน ควรจัดตารางงานเข้าบริการในช่วงเวลา peak time ให้เหมาะสม มีพนักงานประจำในพื้นที่อยู่เสมอ เช่น ในพื้นที่ฟู้ดคอร์ท พื้นที่ห้องน้ำ เช่น ในพื้นที่ขายอาหารสดต้องมีคนประจำอยู่ในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา และ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา และในพื้นที่ห้องน้ำควรมีพนักงานบริการอยู่ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเป็นประจำ ในส่วนของห้องน้ำพนักงาน ควรจัดพนักงานเข้าบริการในช่วงเวลา เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกาเพื่อปิดงาน การประสานงาน หัวหน้างานต้องประสานงานกับสาขาเพื่อรับทราบข้อมูลคะแนนประเมินความพึงพอใจจากลูกค้า หรือ Customer Viewpoint และพร้อมที่จะแก้ไขงานทันที เมื่อได้รับคะแนนต่ำกว่ามาตรฐาน คะแนน เค พี ไอ Viewpoint แปดสิบห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อย ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะคะ หากพวกเราร่วมมือร่วมใจกันทำตามเทคนิควิธีที่แจ้งไว้นะคะ เรามาร่วมมือร่วมใจทำกันเถอะค่ะ งานนี้มีรางวัลรออยู่ พวกเรา EPS ทำได้ค่ะ